ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องความรักชาวมีนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2565 ชาวมีนคือผู้ที่เกิดแต่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ ดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ทุกท่านดูได้ทุกกลุ่ม LGBTQ ได้หมดเลย การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งอย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของเราเป็นอันขาดเพราะว่าเราไม่ดูเป็นการส่วนตัวเนาะมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้บางเหตุการณ์อาจจะเคยเกิดหรือไม่เคยเกิดก็ได้นะคะแล้วก็คลิปนี้แบ่งออกเป็น2 part part แรกจะเป็นเรื่องคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน part ที่2เป็นเรื่องคนโสดนะคะเอาละค่ะทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองของชาวมีนด้วยนะมาดูกันว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ทั้ง2ประเด็นไม่ว่าจะเป็นคนมีประเด็นความรักหรือว่าคนโสดจะเป็นเช่นไรอาจจะมีเสียงดังรบกวนคนทำคลิปอยู่ติดถนนยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ บางอย่างมันอาจจะเป็น vice versa นะทุกท่านนะ เราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะชาวมีนนะคนมีประเด็นความรักก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูให้กับคนโสดเนาะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ชาวมีนนะคะคนมีประเด็นความรักประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ใบแรกนะคะเด็กถือดาบนะใบที่2นะคะ10ถ้วยนะคะผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะได้ดีลกับใครสักคนหนึ่งที่มีความแตกต่างด้านอายุอาจจะเคยแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้หมดหรือในกลุ่ม LGBTQ ได้หมดเลยนะคะนะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ดูเหมือนว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุณถูกใจอะนะคะถูกคอถูกใจนะคะเหมือนกับเขาคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่าเจอจากโซเชียลเจอจากออนไลน์ได้นะคะนะเป็นคนทางไกลนะต่างชาติก็ได้เห็นไหมอาจจะอยู่ในกลุ่มของอาชีพงานราชการก็ได้นะคะนะ คุณกับเขาน่าจะเจอกันแบบโซเชียลแล้วก็บางคนอาจจะเจอในเรื่องของงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานแต่งหรือการสัมมนาการอบรมต่างๆก็ได้นะหรือการแนะนำจากเพื่อนก็ได้นะคะมันเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแล้วเหมือนคนสองคนนะถูกตาต้องใจกันนะคะไพ่สี่ไม้เท้านะคุณอาจจะคุยกันได้ไม่นานแต่พูดคุยถึงเรื่องอนาคตร่วมกันแล้วนะคะนะ เนี่ยไพ่เดวิลน่าจะดีกว่าชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะพูดจาดีเข้าหากับทุกคนได้ง่ายนะคะนะ High Priestess ก่อนหน้านั้น คุณกับเขานะคะน่าจะมีเรื่องราวที่แบบปิดบังกันไว้อยู่เหมือนกับว่าใครบางคนนี่แหละนะคะยังมีรักในความลับอยู่นะเหมือนกับว่ายังดีลกับคนเก่าอยู่หรือบางคนอาจจะดีลคนใหม่เนี่ยแต่อาจจะ พูดเล่นพูดจริงอย่างเงี้ยนะคะยังไม่ได้เปิดเผยเนาะแต่สุดท้ายนะเนี่ยก็มาเลือกที่เราว่า ความสัมพันธ์เนี้ยนะมันน่าจะได้ไปต่อกับเราอย่างเงี้ยนะคะนะ เขาปรารถนาในตัวคุณนะเขามอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณแต่ครั้งแรกที่เจอเลยนะคะแล้วก็เหมือนพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะ take care พร้อมที่จะใช้ชีวิตไปด้วยกันนะคะตัวคุณเองนะคะก็ชอบเขาเหมือนกัน Lover นะคะเหมือนคนสองคนอ่ะมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบจักรวาลได้ส่งมาแล้วนะคะว่าเอาละคนสองคนอ่ะมันน่าจะถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่านะคะอันนี้อ่านตามไพ่ไม่ได้เอาใจใครนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้มีอะไรมากมันเหมือนกับเป็นแค่ การเข้าใจผิดกันหรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะมันเลยทำให้คนสองคนอาจจะรู้สึกไม่สบายใจมั่งนะคะทีนี้เรามาดูว่า ความรู้สึกคนสองคนนะคะเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวจะดูความรู้สึกเขาก่อนนะในความรักครั้งนี้เขารู้สึกยังไงนะ โดยการเปิดไพ่6ใบนะทุกคนนะ ผู้อ่านมองว่าความรู้สึกของเขาใบแรกนะมัน7ไม้เท้าใบที่2นะคะ10ดาบนะเขาจะพยายามเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปล่านะคะแล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นความลับนะคะที่มีต่อคุณเขาจะเปิดเผยให้หมดเลยนะคะในตัวเขานะ8เหรียญนะคะเหมือนเขาจะพยายามสร้างอะไรขึ้นมาบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณประหลาดใจหรือเปล่าเป็นการเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะคะ Hermit นะคะตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังหาข้อมูลหรือกำลังสืบกำลังส่องอะไรอยู่ไหมนะคะหรือกำลังดูตัวตนของเราอยู่นะคะ6ถ้วยนะคะบ่งบอกเรื่องของความปรารถนาดีความอยากดูแลความอยาก take care เหมือนเขาอยากจะดูแลคุณนะคะนะ เนี่ย2ถ้วยเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่คุณน่าจะเป็น soulmate ของเขานะคะ ความรู้สึกของคุณล่ะ ใบแรกของคุณนะคะราชาถือเหรียญใบที่2นะคะ4ถ้วยคุณมองว่าเขาเป็นคนที่แบบน่ารักน่ะเขาเป็นคนที่ nice คุณมองว่า เขาอาจจะมีคนเข้ามาชอบเยอะคุณน้อยใจอ่ะนะคะ4ถ้วยแล้วก็ยังไม่กล้าตัดสินใจเรื่องราวความรักครั้งนี้นะ8ถ้วยอยากจะหันหลังกับความรักความสัมพันธ์น่ะคุณไม่กล้าไปต่อนะคะคุณกลัวหลายๆอย่างนะคะ5เหรียญคุณมองว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขารักเราจริงไหมหรือเข้ามาเพื่อผลประโยชน์นะคะนะ ราชินีถือไม้เท้าคุณต้องการเป็นตัวจริงนะคุณไม่ต้องการที่จะเป็นตัวเลือกของใครนะคะ10ถ้วยคุณต้องการแต่งงานคุณต้องการมีครอบครัวคุณต้องการให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนะคะ มาดูบทสรุปคนสองคนจะออกมาในรูปแบบไหน บทสรุปนะคะคนมีประเด็นความรักนะชาวมีน ใบแรกนะคะ1เหรียญนะคะ ใบที่2นะคะ6เหรียญผู้อ่านมองว่า เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเหมือนเป็นการแบบพูดคุยเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่านะคะนะแล้วก็มีการดูที่ดูทางมีในเรื่องของการปรึกษานะคะมีเรื่องของธุรกิจนะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะผู้อ่านมองว่าคนสองคนรู้สึกดีรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นคู่กันในอดีตชาติหรือเปล่าไพ่เจ้ากรรมนายเวรเกิดขึ้นนะคะนะมองคุยอนาคตร่วมกันไหมเนี่ยนะคะคุณอาจจะคุยขึ้นมาเขาอาจจะคุยขึ้นมาแล้วแบบมันเหมือนกับว่าเอาล่ะนะคะถ้าท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันจะลงเอยยังไงนะคะคุณสองคนน่ะก็ขอใช้ชีวิตร่วมกันนะคะเหมือนคุยเรื่องอนาคตเลยอ่ะเหมือนเขาจะ take care ดูแลคุณแล้วเหมือนจะพาไปพบปะผู้ใหญ่หรือเปล่านะคะเนี่ยคนสองคนนะคะมันถึงช่วงเวลาที่ว่าต้องได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วล่ะอยู่ไกลกันแค่ไหนนะสุดท้ายก็ได้มาหากันเหมือนเดิมนะคะเนี่ยคุณจะมีความสุขกับเขาอ่ะนะคะเหมือนเป็นการเปิดใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ เนี่ย อนาคตนะข้างหน้าระหว่างคุณกับเขาน่าจะมีความสุขแหละพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันนะคะมีการบ่งบอกเรื่องการจะไปใช้ชีวิตแบบไหนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะเนี่ยสุดท้ายความรักคุณสมหวังนะคะเนี่ย นะมีการพูดคุยอนาคตร่วมกันนะคะนะ นี่สำหรับคนที่มีประเด็นความรักต่อมามาดูในเรื่องคนโสดมั่งคนโสดเป็นยังไงมั่งเอ่ย6ไม้เท้า7เหรียญทำงานอย่างเดียวเลยนะคนโสดนะเหมือนกับว่ามุ่งมั่นขยันทำอยู่อย่างเดียวอ่ะนะคะนะราชาถือดาบนะคุณคิดถึงใครคนหนึ่งที่แบบคุณตัดความสัมพันธ์ไปแล้วอ่ะนะคะนะ9ไม้เท้าเขายังอยู่ในความทรงจำยังอยู่ในชีวิตยังอยู่ในใจคุณอยู่เลยนะคะ5เหรียญถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นนะอาจจะเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ก็ตามนะคะ วงล้อโชคชะตาบ่งบอกว่า คุณยังคิดถึงคนเก่ายังรอคนเก่าอยู่หรือเปล่านะคะ คุณไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองเลยนะคะ10เหรียญนะคะที่ผ่านมาคุณทุ่มเทเรื่องการงานเนาะความมั่นคงคุณก็อาจจะมีเรื่องของการ take care ดูแลครอบครัวแล้วก็อาจจะมีการวางแผนในอนาคตข้างหน้าว่าถ้าเกิดว่าคุณมีใครเข้ามาในชีวิตเนี่ยนะคะคุณจะทำอะไรโน่นนี่นั่นก็มีการปรึกษากันนะคะ6ถ้วยนะคะคุณคิดถึงคนที่แบบอายุน้อยกว่าคุณน่ะนะคะเหมือนเขาคนนี้มีอิทธิพลต่อจิตใจคุณมากนะคะอาจจะเลิกลากันไปนานหรือไม่นานก็ได้นะ ราชินีถือถ้วยคุณปรารถนานะให้ความรักครั้งนี้ได้ย้อนกลับมาอีกครั้งได้ไหมคุณรู้สึกคุณมีความสุขถ้าเกิดว่าได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขา Judgment คุณเชื่อในเรื่องโชคชะตาเชื่อในเรื่องของเวรกรรมคุณเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาต้องกลับมานะคะนะ มาดูว่าคนโสดชาวมีนนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ตัวคุณจะมีคนเข้ามาในชีวิตไหม ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ1ไม้เท้านะคะใบที่2นะ9ดาบผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองนะคะเหมือนมุ่งมั่นเกี่ยวกับการงานแล้วก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆอยู่เลยนะคะนะเนี่ย คุณไม่ยอมเปิดใจนะคะนะเวลามีใครเข้ามาคุณก็แบบปฏิเสธอย่างเดียวเลยนะคะ คุณมีสิทธิ์เลือกนะแต่คุณไม่เลือกนะคะเหมือนตัวคุณเองเนี่ยยังผูกพันยังผูกติดกับคนเก่าๆนะคะนะ แม้ความสัมพันธ์มันจะตัดขาดไปแล้วก็ตามนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยคุณยังแอบส่องแอบมองแอบเสาะหาอยู่ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงชีวิตเขาลำบากไหมนะคะ คุณรอคนเก่ากลับมาหรือเปล่านะคะชาวมีนเหมือนคุณไม่ยอม move on จากรักครั้งนี้เลยอ่ะเห็นไหมนะยังวนเวียนอยู่นะคุณ move on จากรักครั้งนี้ไม่ได้แน่นอนเนี่ยนะHigh Priestess เข้ามาเนี่ยมันบ่งบอกในเรื่องของความทรงจำอะไรดีๆอ่ะนะคะที่คุณแบบไม่สามารถที่จะเอาออกจากใจจากหัวคุณได้เลยนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณรอปาฏิหาริย์รอให้คนที่คุณแบบรอคอยกลับมานะคะนะ ชาวมีนคนโสดนะคุณน่าจะรอคนเก่าอ่ะนะคะคุณไม่ยอม move on เลยอ่ะนะคะยังวนเวียนอยู่แต่ความรู้สึกนะยังวนเวียนอยู่กับสิ่งเก่าๆอยู่นะคะชีวิตไม่ยอม move on เลยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะนะของชาวมีนเนาะทั้งคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็ ทั้งคนโสดนะคะอาจจะไม่ถูกใจไงต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะเป็นดวงโดยรวมนะคะนะก็หวังว่าคลิปหน้าน่าจะได้เจอกันใหม่นะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ